โอเคนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้คุณมาอยู่กับผม AongKung แคสเกมมิ่งไทยแลนด์นะครับ ก็วันนี้มาเล่นกันมาอยู่ในเกม UNKILLED นะครับ เออใช่ เห็นเขาบอกว่าเป็น เกม Dead Finger ภาค 3 นั่นเอง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันภาค 3 ตรงไหนวะ นะฮะ ก็ มันกระตุกจังวะ แหลก มันแหลกเยอะจังเดี๋ยวนะครับ ให้ทำอะไร โอเค กดยิง แหลกแหลกแหลกเกิดอาการแหลก เดี๋ยว ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยเดี๋ยว ตอนนี้ไม่มีอะไรละ ทำอะไรไม่ได้เลย ยิงอย่างเดียวครับ ยิงอย่างเดียว ยิงอย่างเดียวครับ นะฮะ โอเค Good job boys นะครับ ครับ อ่ะ ไม่ใช่ complete แค่นี้ เอาวะ เดี๋ยว เราเพิ่งจะเข้ามาเล่น นาย อ๋อ อันนี้เป็นแค่ฝึกสอน ไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้ นะฮะ มีโหลดให้ มีโหลดฟรีใน Google Play Store นะครับ หาโหลดฟรีกันได้นะครับ อุดหนุนเกมเลย นะครับ เป็นเกมดีๆ ใช้อินเทอร์เน็ตหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมเปิด Wi-Fi ไว้ กะจะลองปิดก็กลัวหลุด ได้เท่าไหร่เนี่ย ต้องหมุนรอบๆครับ หมุนรอบๆ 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 โป๊ะ 200 เว้ย เลินพร โอเค ครับ ครับ แล้วก็สตาร์ทครับ ครับผม โอเค ครับผม ครับ เข้าใจแล้วครับ ข้ามได้ไหมครับ โอเค อ่านไม่ออกไง รู้ๆกันอยู่นะครับ You level up นะไอ้ when you level up นะทำไมอ่ะ มีการอัพเลเวลด้วย ว้าว ก็เหมือนภาคก่อนๆนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือน Resident Evil 3 ตรงไหน มันก็ลักษณะการเล่นก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ ภารกิจมันไม่มีอะไรต่อกันเลย อย่าบอกไอ้ตัวใหญ่นี้มันคือแท้งนะ หลุด เฮ้ย แท้งหลุดโลกวะเนี่ย มาจากโลก Left 4 Dead ป่ะ ขอถามความจริงครับ อ้าว จอดับนี้คืออะไร อ๋อ อ้าว กระตุก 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 เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นหนู ยิง ยิงมัน ยิง ยิง โอ้โห กระตุกตุก
Zombie puree, mighty fine.
ตุก ตุกตุก ครับ ครับ ได้ยินครับ ครับ ยิง สอย สอย ปิว อ่ะ ยิงครับ ยิงครับ หัวบ้างเลย เลือดมาถึง105เลยวะ อะไรอ่ะ โอ้โห ครับ กระตุกหนักกว่าเดิม พ่อเปิดม็อบแล้วครับ นะ ยิงครับ ใส่ตรงหัวอย่างเดียวนะครับ ไม่ช่วยกูยิงเลยเว้ย คุณไม่ช่วยผมยิง อ้าว มึงอยู่แต่ข้างหลังไม่ช่วยยิงเลยวะ เจริญ แทงมาแล้ว แทงมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันชื่ออะไรวะตัวเนี้ย ลืมละ ขอเรียกไอ้แทงแล้วกันนะครับ อยากขึ้นเครื่องบิน อยากขึ้นเครื่องบิน ไอ้นี่ไอ้คนขับก็ไม่เคยจะจอดรอนะครับ ตูม เรียบร้อย เฮ้ย เมื่อกี้ เดี๋ยว เมื่อกี้มันเต้นคอนเสิร์ตแล้ววะ โบกมืออยู่ เอาเยอะ เอา กระตุก โอ้โห frame rate ไปหมดแล้ว ครับ โอ้ คารวะ อ๋อ นึกว่าอะไร นึกว่าจะคารวะ <laughs> เห็นนั่งก้ม โอ้โห ต้องตั้งชื่อเลย ยังยองชี มันนั่งยองตรงไหนวะ ไม่เกี่ยวนะครับนะ โอเค มันจะโหลดนานจังเลย โอ้ย กระตุกด้วยอันนี้ พอเข้าไปเล่นนะ รับกราฟิกเกมนี่สุดยอดมากครับ เป็นอะไรที่เยี่ยมจริงๆ ขอดีๆหน่อยเพื่อน หนึ่ง สอง สาม วับบะ สุดยอดจัดมา เดี๋ยวขอ setting ก่อนได้ปะ อย่ารีบสิ setting ก่อนค่ะ ครับ setting ก่อนเว้ย setting ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ ฟันเฟืองนะครับ เข้าตรงกราฟิก เอาวะ นะอ่านไม่ออก อันนี้คือการควบคุมนะฮะ Move up มาบอกทำไมเนี่ย ไอ้วะกราฟิก low นะครับ โอเค กดเอาขอเป็นกราฟิก low ไปก่อนนะครับ rank ยังเลเวล1อยู่เลยนะครับ rank ก็เหมือนเวลนั่นแหละนะครับนะ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ โอเค มีอะไรให้ setting โอ้ยเข้าผิดเข้าผิด <laughs> เข้าผิดเข้าผิดเข้าผิดไอ้นี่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  การยิงครับ auto เดี๋ยวอันนี้คือ auto นะครับ แบบยิงอัตโนมัติ หรืออันนี้กดปุ่มยิงเองได้นะครับ การ setting นะครับ ก็เหมือนภาค2ภาค3นะครับ เหมือนภาค1ภาค2เอ้ยภาค1มันไม่มี auto นะครับ ภาค2จะมีการยิงแบบ auto อันนี้ก็สามารถหายิงได้ แต่ภาคนี้มันมีจุดประสงค์อยู่อย่างหนึ่ง นะครับ แม่งเก็บตังค์ยากจริงๆนะครับ เก็บตังค์หาตังค์อะยาก นะครับ ตังค์มันหายากมาก ภาษามีไทยบอกโอ้ถ้ามีดิเฟี้ยวเลย นะครับ ไม่เป็นไร ขอเอา ปากีสภาษาเอาภาษาปากีสขึ้นมา เร็วๆสิ โอ้โห มาภาษานี้นี่งงเลย โอ้โห มาอีกอันนึงละ เกาหลีด้วยไอ้นี่ เกาหลีก็มากับเขานะฮะ อะไรวะ รัสเซีย รัสเซียหรือบราซิลเนี่ย โอเค โอเค เก็บตังค์ยากอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวขอเล่นอีกสักตาหนึ่งนะฮะ มาชื่นชมกับกราฟิกกันต่อนะครับ อ๋อ โอ้ย คนละอัน นะครับ มีปืนอยู่2กระบอก เอ้ย มีปืนอยู่กระบอกหนึ่งแล้วก็มีดนะครับ อ่ะ มา สักตาครับ ไม่อ่านนะครับ ไม่อ่าน เพราะอ่านไม่ออก นะ UNKILLED อ่านถูก อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ UNKILLED นะครับ loading loading นานจัง อีอีนะ อีอีด้วย เมื่อไหร่จะมา โอ้โห นะครับ น่าจะเกี่ยวเพราะเครื่องผมด้วยนะครับ มัน ต้องใช้พวกแรมเยอะๆนะครับ แต่ละเกม เครื่องผมอะมีหลายเกมจัดไงเครื่องผม แรม2 จิกนะฮะ โอเค ไม่ค่อยกระตุกมากครับ ยังรื่นๆ ตกใจตกใจตกใจอะไร เนี่ยไม่มี เฮ้ย อยู่ไหนกัน โอ้โห ฉีดยาแป๊บ ผมนี่สโลเลย เฮ้ย เดี่ยงใส่หนู อะไรโผล่หัวมาทำไม นะครับ เป็นอะไรที่ สวยและ perfect เฮ้ยตะลุงหิวก็ไม่บอก มามูมามใส่ผมไม่ได้ ถีบประตูไปเลยหนู นะครับ reload reload เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเลย โอ้เย่ โอ้เย่เฮ้ยคนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง ยิงยิง บอกให้เฝ้าลูกเฝ้าเมียอยู่บ้านไม่เฝ้านะลุงเอ้ย ออกมาตายทั้งนั้น อะไรอะไรอะไรของแก ไอ้พวกนี้ก็ไม่ยอมเฝ้าบ้าน โอ้มึงมีปืนลูกซองแต่ดูมันยิงครับ หัดยิงมั่งโอ้โห ฉีดอีก slow motion แป๊บแป๊บ ผมนี่เก็บเลือดเลย สวัสดีจ้า ไป complete บอก เดี๋ยวขึ้นข้างบน โอเค mission complete อีกแล้ว ก็ไม่ค่อยเหนื่อยอะไร Low คือกราฟิก ปรับกราฟิกแบบ low ถึงจะไม่สวยแต่ก็รื่นรื่นเน้นๆรื่นไว้ก่อนครับ โอเค โอเค นับชิงกระเบลเลย กลิ้งกลิ้งกลิ้งนะฮะ ดูมันทำครับ ได้ตาละ120เหมือนมันจ้างไปขายไก่แถวบ้านอะ ดูมันทำ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่ามัน ถือว่าสนุกนะครับ เคลิ้มเคลิ้ม ไงเป็นไง หมุนเอาสูตร เล่นกับสูตรเกมเศรษฐีเลย เปิดลูกเต๋าไง เปิดนิบ เอ้ย เปิดลูกบาศก์ เพียง อุบะ โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อน ท่านผู้ชมเคยได้อย่างงี้ปะกลหนักอะ เคยได้ปะท่านผู้ชมเคยได้กลหนักปะ อ๋อไม่เคยได้ก็ไปเล่นนะฮะ เปลี่ยนปืนปั๊บ เปลี่ยนปืนไงวะ เฮ้ย เปลี่ยนปืนไงเปลี่ยนปืนไง อ๋อ use นะ เฮ้ย ไม่ใช่ use เด็ นะครับโอเคสามารถอัปเกรดปืนได้ อัปเกรดยังไม่พออีก โอเคก็สำหรับเอ้ย <laughs> ลิ้นพันแป๊บนึง โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ไม่มีอะไรละ ก็จะไปต้องไปตัดต่ออีกอะโอเค12นาทีถือว่าคุ้มค่า อ๋อโอเคไม่เป็นไรโอเคก็ วันนี้ก็จบไป part หนึ่งเดี๋ยว part หน้าก็มาเจอกันสักเกมนี้แหละ นะครับก็ตอนนี้ผมทำอยู่2อย่างนะครับก็อัดอยู่2อย่าง2เกม Minecraft กับ UNKILLED เนี่ย เกมอื่นก็ไม่รู้ดูก่อนนะครับก็ถ้าว่าง เดี๋ยวจะเอามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้าอยากให้ผม cast เกมอะไรหรือเล่นเกมอะไรก็บอกกันได้นะครับ โอเคก็ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe หรือ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับผม <coughs> ขี้เกียจเก๊กเสียงว่ะโอเค พอโอเคครับบ๊ายบาย
Yeah.